สวัสดีครับทุกคน คิดถึงคนดูมากๆเลยครับหายหน้าหายตาไปหลายวัน หลังเกมแมนยูก็ยังไม่ได้พูดถึงเลยนะครับพอดีไปพักร้อนมานิดหน่อยครับพาครอบครัวไปทะเลนะครับเพราะว่าบ้านภรรยาจริงๆแล้วอยู่พัทยา นะครับอ่ะตอนนี้ใครกำลังเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับก่อนที่จะสงกรานต์นะครับอยู่บนรถประจำทางก็ดูได้นะครับแต่ว่าถ้าขับรถก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับแม้กระทั่งไปถึงที่ภูมิลำเนานะ ฝากรบกวน แนะนำพ่อแม่พี่น้องนะครับให้ดูช่องป๊อปวีระพลได้นะครับเราคือครอบครัวเดียวกัน We are United แต่ว่าผมก็พูดถึงทีมอื่นด้วยนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงอาการบาดเจ็บของมาร์คัส แรชฟอร์ดเลยครับก่อนที่ อีก 3 วันเราจะมีเกมใหญ่กับเซบีย่าในฟุตบอลยุโรปณตอนนี้นะครับสื่อมวลชนมั่นใจเลยครับว่าโอกาสที่ด็อกเตอร์จะหายเจ็บเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับแมนยูต้องเตรียมแผนสำรองเอาไว้แล้วถ้าหากไม่มีกองหน้าหมายเลข10ที่ยิงไปถึง28ประตูเราจะทำยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ได้ฟังทั้งหมดในคลิปวันนี้แต่ว่าไปเริ่ม big news กันที่เกมบิ๊กแมตช์เมื่อคืนครับผมนั่งดูอยู่โหเป็นเกมที่มันมากนะ มันคือบอลคนละม้วนบอลคนละครึ่งของจริงนะครับอาร์เซนอลกับหงแดงลิเวอร์พูล นะครับคือตอนแรกเนี่ยลิเวอร์พูลดูท่าทางแพ้ในบ้านแน่ๆโดนอาร์เซนอลนำก่อน2-0นะครับแต่ว่าทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันครับกรานิต ชาก้าเนี่ยนะครับ โมโหไม่เข้าเรื่องนะครับพยายามจะไปยุอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับแล้วจุดประกายครับให้แอนฟิลด์กลับมาเพราะตอนตามหลัง2ประตูเนี่ยแอนฟิลด์เงียบมากนะครับซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นในบ้านของลิเวอร์พูลแต่พอคุณไปกวนประสาทเขาเหมือนไปแหย่รังแตนนะมันก็เลยขึ้นมาแล้วเสียประตู 2-1 ปุ๊บ กลับมามีชีวิตชีวาครึ่งหลังคุณตายเลยครับเพราะลิเวอร์พูลดีกว่าเยอะ นะครับนี่ยังดีนะครับที่ทางฝั่งของโมซาลาห์ยิงจุดโทษไม่เข้าไม่งั้นผมว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสกลับมาชนะ3-2เลย นะครับทีนี้ฮะอาแรมเดลก็เซฟไปสวยๆหลายครั้ง ประเด็นใหญ่นอกเหนือจากผลการแข่งขันมันคือเรื่องของไลน์แมนคนนี้ครับ ตอนแรกเนี่ยพอผมดูจบพักครึ่งใช่ไหม ก็งงว่านักเตะลิเวอร์พูลจะเข้าไปกดดันไลน์แมนทำไมวะถึงขนาดว่าจอห์นแอนเดอร์สันได้เดินเข้าไปเอาอกชนเลยนะครับที่ไหนได้ฮะ เขาไปยกศอกใส่แอนดรูโรเบิร์ตสันนะครับซึ่งถ้าหากคุณจะเอาดีในอาชีพการงานเนี้ยสิ่งหนึ่งเลยที่คุณต้องทำคือคุณต้อง เป็นพวกหูทวนลมครับนักฟุตบอลมันจะเดือดมาอย่างไงเนี่ย หรือว่าจะด่าพ่อล่อแม่คุณเนี่ย สิ่งที่คุณต้องทำเลยนะครับไม่ใช่ว่าไปสวนเขาไปต่อยเขาเนี่ย สิ่งที่ต้องทำคือเดินไปบอกผู้ตัดสินแล้วให้ใบเหลืองใบแดงมัน เราก็ไม่รู้ว่าแอนดรูโรเบิร์ตสันพูดอะไร แต่ว่าการที่ reaction ไปยกศอกแบบนี้ไม่รอดแน่ๆนะฮะ แต่ว่ามีอยู่คนหนึ่งครับต้องถือว่า มาแหวกแนวเลยชีวิตนี่คือจะขวางโลกเดียวครับ คนเนี่ยเขาด่าไลน์แมนคนนี้กันกระจายนะครับแต่มีแค่รอยคีนครับ แกพูดว่าแอนดรูโรเบอร์สันเนี่ยร้องงองแงเป็นเด็กเลย คุณควรจะต้องไปโฟกัสกับเกมในสนาม เพราะว่าเองโดนเลี้ยงหลอกตลอดเวลา เขาน่าจะหมายถึงโดนซาก้าเลี้ยงกระจายอ่ะผมเนี่ยเห็นเบอร์แอนดรูโรเบอร์สันตลอดความหมายคืออะไรฮะ โดนหนีเป็นฝุ่นเลยแทนที่จะเอาเวลามา ร้องแรกแหกกระเชิงว่าโดนตีศอกมันไม่เห็นจำเป็นเลยนะครับ คนก็บอกถ้ารอยคีนรอโดนศอกแบบนี้บ้างไหมจะมีเหรอที่คีโน่จะไปสวนเขาใช่ไหมแกก็ขวางโลกได้ทุกรอบจริงๆนะเดี๋ยวรอดูว่า ครั้งนี้เป็นการผิดพลาดของคนที่เป็น official นะครับคือเป็นหนึ่งในผู้ช่วยผู้ตัดสินนะครับจะโดนยังไงนะครับโอ้เป็นสิ่งที่ น่าอับอายนะใช้คำนี้เลยครับทีนี้อีกเรื่องนึงที่เป็นดราม่าครับเกิดขึ้นในลาลิก้าสเปนไม่อยากให้พลาดนะครับข่าวนี้นะครับคือเป็นเรื่องของครอบครัวด้วยครับเฟเดบาเบเด้เป็นนักเตะที่สำคัญมากของเรอัลมาดริดนะฮะทีนี้เขามีปัญหากับอเล็กซ์ไบนาใน เกมนะครับ ซึ่งถึงขนาดไปดักต่อยในลานจอดรถเลยนะครับโหคนก็ตกใจมากว่าเรื่องราวเป็นยังไงนะครับต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าเขาสองคนมีปัญหากันตั้งแต่มกราคมที่ผ่านมาในฟุตบอลถ้วยนะครับคืออเล็กซ์ไบนาได้รับการกล่าวอ้างนะฮะจาก Twitter นะครับคนใกล้ชิดของเฟเดบาเบเดเฟเดคือนักเตะมาดริดนะเสื้อขาว เขาบอกว่านักเตะบียาร์เรอัลคนเนี้ย เคยแบบเตะในเกมแล้วไปพูดว่า ภรรยาวันนั้นเนี่ยเกือบแท้งลูกบอกไปดูเอาเวลาไปดูเมียให้ดีๆเหอะจะแท้งไว้ไม่รู้เลยนะฮะคือเราก็ไม่รู้ว่าคำพูดเนี่ยมันแย่แค่ไหนนะฮะแต่ว่ามีการกล่าวอ้างว่าพูดถึงภรรยาที่ตอนนั้นคิดว่า จะหลุดลูกนะครับแต่สุดท้ายไม่หลุดนะฮะภรรยาก็คลอดมานะครับทีเนี้ยเกมเมื่อคืนนี้ก็เจอกันบียาร์เรอัลชนะเรอัลมาดริด มีจังหวะที่สวนอัดกันอีกนะครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่า พูดถึงหรือเปล่ามันมีคลิปด้วยนะฮะ ทีนี้ฮะเป็นครั้งที่เฟเดบาเบเด้บอกไม่ยอมครับแล้วนัดเจอเลยว่าเดี๋ยวมึงเจอกูที่ลานจอดรถนะครับแล้วสุดท้ายวิ่งเข้าไปต่อยหน้าจริงๆนะครับเป็นคดีความแล้วครับณตอนนี้เพราะบียาร์เรอัลกับอเล็กซ์ไบนาก็บอกว่าไม่ยอมนะครับแล้วเขาบอกเขาไม่ได้พูดเขาไม่ได้อ้างอิงถึงเรื่องการแท้งลูกเลย นะครับก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างช็อกพอสมควรเลยฮะทีนี้ทางฝั่งของ แมน united กันบ้างครับสกอตต์แม็กโทมิเน่ นะครับล่าสุดยิงได้ โอ้โหสุดสวยเลยนะครับในเกมที่ปะเอเวอร์ตันไปนะฮะ แมน united เนี่ย มีกระแสว่าจะปล่อยนักเตะออกไปให้ในช่วงซัมเมอร์เยอะมากทีเนี้ย ทีมที่สนใจแม็กโทมิเน่ก็คือนิวคาสเซิลครับล่าสุดในแมนยูตั้งค่าตัวแล้วนะครับ ข่าวบอกว่าวงในบอกตั้งไว้ที่50ล้านปอนด์ครับถ้าใครจะมาเอาเด็กท้องถิ่นคนนี้ไปนะครับ50ล้านปอนด์จะมีใครเอาหรือเปล่าและเขาควรจะปล่อยตัวไปจริงๆหรือเปล่านะครับเพราะว่าทางฝั่งของแม็กโทมิเน่เป็นนักเตะที่ยิงประตูได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเป็นเด็กผมเลยผมบอกเลยเป็นคนที่ผมชอบมากนะคุณผู้ชมคิดเห็นอะไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันปิดท้ายวันนี้กันด้วย ไบรอัน ร็อบสันครับตำนานของแมนเชสเตอร์ united ฮะ มีไปรถชนนะอุบัติเหตุครับในเกมที่จะไปดูแมนยูเจอเอเวอร์ตันเนี่ยแหละฮะในมอเตอร์เวย์นะครับ แล้วก็เข้าในพื้นที่แคบๆแหละโอ้โหแล้วรถที่โดนชนเนี่ยเป็น S Class ด้วยนะครับใครขับ Mercedes-Benz น่าจะพอรู้ S Class นี่คือแบบยิ่งใหญ่อะนะครับเป็นรุ่น S350D คันที่เขาบอกว่า 84,000 ปอนด์นี่นะวันนี้ผมกดขึ้นเลขมาแล้วไอ้รอบที่แล้วบูกัตติของโรนัลโดผมต้องกราบขอให้จริงๆบวกเลขไปมันต้อง450 ล้านเนี่ยไอ้420 ล้านใช่ไหมเพราะว่ามันตอนนี้เงินปอนด์ประมาณ42ผมชอบไปบวก45คันเนี้ยถ้า คูณเป็นเงินไทย3 ล้าน 3 ล้าน 5 3 ล้าน 6เองเหรอโอ้โหภาษีนำเข้าของเรามันแพงขนาดนี้จริงๆนะเพราะ S Class นี่ซื้อในเมืองไทยเท่าไหร่ฮะ โห S Class นะเว้ยมันไม่ใช่ว่า C หรือ E Class นะใหญ่โตมากเลยนะครับของบาร์รอบสันนะครับแต่ว่าโดนชนท้ายเละเลยนะครับแต่ว่าก็คือร็อบโบไม่ได้เป็นอะไรนะครับแค่แบบตกใจนิดหน่อยนะครับใครรู้ราคา S Class ตัวนี้ 350D นะน่าจะเป็นไหนดีเซลนะคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับอ่ะนี่คือ Big Deal นะครับคืนนี้ช่วงหน้าครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ได้ฟังว่ามีนักฟุตบอลคนหนึ่งครับเขามีความมั่นใจมากว่าเขาจะไม่โดนขายในซัมเมอร์ที่จะถึงนี้พร้อมกับจะเป็นตัวหลักของแมนยูให้ได้จะเป็นใครนะครับแล้วอาการบาดเจ็บของมาร์คัส แรชฟอร์ดมันจะแย่ขนาดไหนแผนสำรองคืออะไรก่อนเจอเซบีย่าห้ามพลาดทั้งหมดในคลิปก่อนสงกรานต์ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้นะครับก่อนสงกรานต์คุณมีของฝากญาติพี่น้องหรือยังครับวันนี้ผมเอาเสื้อตัวนี้มาให้ทุกคนได้เป็นเจ้าของนะครับที่มาก็คือแมนยูกับ Adidas ตอนนี้โอ้โหเลโทรของออกมาในยุค 90 เยอะมากๆนะครับมีหลายราคาสุดๆ 5,500 ก็มี 6,000 กว่าบาทก็มีวันนี้ผมเอาเสื้อที่หลายคนสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาเพียงแค่พันนิดๆเท่านั้นเองนะครับเสื้อแมน united กับ Adidas เนี่ยนะครับย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์เนี่ยมันเริ่มแต่ 1980 ถึง 1992 หลายคนที่เติบโตมาการดูแมนยูยุคเฟอร์กี้เนี่ยน่าจะพอคุ้นๆว่าแมนยูเคยใส่ Adidas มาก่อนนะครับจริงๆแมนยูอ่ะใส่ Adidas ก่อนอัมโบรนะเพราะอัมโบรจริงๆที่ผมเอาพวกไอ้เสื้อ ที่มีเชือกอ่ะปีแรกที่แมนยูได้แชมป์ 992 93 อ่ะอันนั้นอ่ะมันคือปีแรกของอัมโบรนะครับแต่จริงๆถ้าย้อนกลับไปเนี่ยตั้งแต่ปี 80 ครับจนถึง 1992 เนี่ยแมนยูใส่ Adidas มาก่อนนะครับซึ่ง Adidas ก็พยายามจะย้อนยุคกลับไปในสมัยนั้นนะครับออกโอ้ผลิตภัณฑ์มาเต็มไปหมดครับแต่ราคาสูงมากครับแต่ว่าผมเนี่ยไปได้มาตัวนี้ฮะที่ มันสวยมันเข้ากับคอนเซปต์เรโทรและก็ราคาไม่ได้แบบ 5,000 6,000 นะครับตัวนี้นะฮะผมได้มาในราคาไม่แพงครับเพียงแค่ 1,200 บาทเท่านั้นเองนะครับบวกภาษีนำเข้าบวกค่าชิปปิ้งครับผมปล่อยในราคาเพียงแค่ 1,550 บาทเท่านั้นครับเอาใจเสาปีศาจแดงในช่วงเทศกาลสงกรานต์เลยนะครับสวัสดีปีใหม่คนไทยทุกคนไปเลยครับ 1550 ครับเผื่อคุณจะสั่ง บางทีผมไม่แน่ใจว่าวันนี้สั่งใช่ไหมครับส่งพรุ่งนี้พุธพฤหัสบดี เอางี้นะใครที่อยู่ต่างจังหวัด หรือว่าจะคือคุณถ้าคุณยังอยู่กรุงเทพอยู่นะครับแล้วบ้านคุณอยู่นครศรีธรรมราชแบบเนี้ยคุณให้ทีมงานผมส่งไปหาที่นครได้เลยนะหรือว่าคุณจะกลับตรัง กลับเชียงใหม่นะครับก็คือจ่าหน้าที่อยู่เนี่ยไปที่ต่างจังหวัดได้เลยนะครับ3วันก็ถึงแล้ว นะครับไกลหน่อยก็เนี่ยประมาณสัก 2-3 วันนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้นะครับ 1,550 บาทเท่านั้นเองฮะจากตัวสูงสุดของ Retro ตัว 90 นี้มันคือ 5,500 นะครับแพงมากนะครับวันนี้ผมเอาตัวที่ พ่อแม่พี่น้องสามารถจับจองได้นะครับวันนี้ครับมี3ไซส์เสื้อตัวที่ผมใส่ตอนนี้คือ S ยุโรปครับโอ้โหใส่สบายๆเลยครับคือยุโรปมันต้องเผื่อต่ำลงมา1ไซส์นะครับผมใส่ M ไทยผมก็ใส่ S ยุโรปได้นะครับวันนี้มี S M แล้วก็ L ครับคุณผู้ชมครับสวยมากๆเลยนะฮะลองดูจากถุงได้เลย Adidas ย้อนยุคกลับไปในปี 1990 1988 ได้ครับตัวเสื้อตัวนี้นะฮะใส่เที่ยวได้อย่างสบายครับสวยสดงดงามมากๆเลยนะฮะใครอยากได้นะครับไลน์หาน้องผมได้เลยครับแค่ 1,550 บาทคุณได้เสื้อของแท้จาก Megastore ไปเป็นเจ้าของนะครับไซส์ S ยุโรป M เอเชียมี 10 ตัวนะครับแล้วก็ M ยุโรป M ยุโรป หรือว่า L เอเชียใครใส่ L นะครับต้องมาเอา M ยุโรปนะครับ อันนี้คือไซส์ M นะครับนี่นะฮะเห็นไหมนี่ M นะ M ยุโรป หรือว่า L เอเชียอีก10ตัวแล้วก็มี L ด้วยนะครับใครใส่ XL ไทยต้องมาเอา L นะฮะอันนี้ L ยุโรปนะครับหรือว่า XL ไทยมีแค่6ตัวนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะหมดก่อนนะฮะ S M L ยุโรปตัวละ 1,550 บาทเท่านั้นย้ำนะครับใครจะกลับต่างจังหวัดของไม่อยากทิ้งไว้กรุงเทพบอกน้องได้เลยแล้วก็บอกคนที่บ้านรับด้วยนะฮะอาจจะอยู่ชัยภูมิอยู่พัทลุง เราส่งได้ทั่วไทยเราให้ตอนนี้เราดีลกับปน.ส่ง EMS เขามารับของเราพันกว่าชิ้นก็ส่งไปได้ละระบบหลังบ้านเราก็แน่นขึ้นทุกวันไลน์หาน้องผมได้เลย ที่ QR code ตัวนี้ใช้กล้องโทรศัพท์มือถือเนี่ยฮะเวลาถ่ายรูปสแกน QR code ได้เลยแล้วทักน้องผมได้เลยครับ ตั้งใจฟังกันดีๆนะครับแล้วก็ทำใจไปด้วย นะครับเพราะว่าโอกาส ที่มาคัส แรชฟอร์ดนะฮะจะลงสนามให้กับแมน united ในค่ำคืนพฤหัสบดีนี้น้อยมากครับ จากการอัปเดตตอนนี้เลยนะครับเขาบาดเจ็บที่ โคนขาหนีบฮะด้านข้างนะครับโคนขาหนีบภาษาอังกฤษเรียกว่า groin นะครับ G R O I N ผมเนี่ยเป็นหนึ่งคนที่อ่านออกเสียงคำนี้ผิดมาตลอดบางทีผมอ่านโกรนบ้างแต่จริงมันคือ ยอยักษ์ครับ groin นะฮะมันคือโคนขาหนีบครับถ้าใครได้ดูน่าจะพอรู้ว่ามันเป็นช็อตที่แรชฟอร์ดมาเล่นทางซ้าย แล้วง้างยิงในเกมเจอเอเวอร์ตันแบบเต็มข้อครับยิงไปติดบล็อกปึ้งเสร็จ ผมว่าตรงนั้นอ่ะเกรงหนึ่งแล้วรอบ2นี่คือ ไปฟัดกับนักเตะเอเวอร์ตันที่ก่อนบอลจะออก ก็เลยกระตุกขึ้นมานะครับในนาทีที่ประมาณ 81 ได้ เทนฮากใช้คำพูดนี้เลยนะครับว่า
Of course, out of consideration
เราต้องภาวนาเขาใช้ว่า pray เลยนะครับ P R A Y pray ก็แบบ
question, but yeah, in that moment, and as you say, you want also
เราก็คงจะต้องภาวนาให้มา คัตกลับมาให้ได้ อันนี้เป็นคำพูดหลังจบเกมเมื่อวัน
Anthony Martial just coming back.
เสาร์
You want to bring them back
แต่ว่าณตอนนี้แกก็เหมือนกลับลำนิดๆนะครับ
in routines,
หลังจากที่
togetherness, because I think when they are together,
ในฐานะผู้จัดการทีม
then we have
แบกความหวังให้
two,
นักเตะคนหนึ่งแบกความหวังได้
I think, goal scoring players, clinical players who can finish games in.
แต่จริงๆ แล้วครับมันก็ต้องหมุนเวียน กันเหมือนวันที่เราไม่มีคาเซ
I think that was what we need at the final stage of the season to be successful.
มิโร่เนี่ยเราก็ต้อง มีซาบิเซอร์ เราก็ต้อง ม
So that was the reason
ี แม็ก โทมิเน่มีเฟร็ดอะไร
we kept them on. And
เป็นตัว standby
another thing is there was no indication
นะครับล่าสุดแกก็ ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่า
when I arrived, and there was an indication
ไม่มีการ อัปเดตอะไรเพิ่ม
when I players in the last
เติมแรชฟอร์ดณตอนนี้ he doesn't look well
days in this game,
นะครับคือเขา
oh, I
ดูไม่ค่อยดี เท่าไหร่ได้แต่หวังว่านาทีสุดท้าย
would have taken him off. Yeah, that's
ก่อนเจอเซบีย่า
But if you want Martial
เราจะไม่ขาด เขา
because you can see that Sabitzer as well in
แต่ถ้าเรา ขาด เรา ก็ capable ได้เราก็ยังคง
just 20 characters there, Exactly.
รักษาทรงได้
So you wanted to
เพราะทุกคนก็มีหน้าที่ต้องยิงประตู
It's
เรามีอย่าง
developing the team.
คนแรกที่เขาพูดถึงนะครับเรามีอย่าง
It's also work on routines, work on cooperations.
ซานโชยิงไป 5 ลูกแล้ว
So yeah, you want to see.
เรามีอย่างบรูโน่ เฟร์นันเดสยิงไป10 ประตู ซาบิเซอร์ยิงได้นี่ซาบิเซอร์ยิงไปลูกนึง อันโทนี่กับมาซิยาลคนละคนนะอันโทนี่กับอันโทนี่มาซิยาลก็ยิงไปคนละ7 ลูก มีต้องหลายคนนี่รวมๆมาแล้ว30 กว่าลูกแล้วนะก็มากกว่ามาคัส แรชฟอร์ดยิงอีกแม้ว่าเขาจะยิงไปถึง28 ประตูก็ตามทีแต่มันคือสิ่งที่เราต้องเจอตลอดทั้งซีซั่น นักเตะคนนึงเจ็บคนนึงโดนแบนเราก็ต้องหาตัวตายตัวแทนมาให้ได้ นะครับทีนี้สื่อมวลชนก็วิเคราะห์กันครับว่า ตีไปว่า หายไม่ทันก่อน ในเกมใหญ่แบบนี้ยังดีเราเล่นในบ้านนะเพราะตอนนี้ในบ้านแมนยูนี่คือ โอ้แข็งแกร่งมากในโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับเขาก็บอกว่ามันยังโชคดีตรงที่ เทนฮากเนี่ยได้นักเตะกลับมาอยู่ในมือเยอะ อีเล็กเซนเล่นไป13 นาทีในเกมเจอเอเวอร์ตันและ คาเซมิโร่พ้นโทษแบนแล้วนะครับเขาโดนแบนใน4แมตช์หลังจากนัดเซาท์แฮมป์ตัน นะครับก็มีไอ้พวกเกมเจอฟูลแลมเบรนท์ฟอร์ด4 เกมครบแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่บอลยุโรปนะครับวันอาทิตย์นี้ที่เจอกับแมนยูเตะพระราชบดีเจอเซบีย่าและวันอาทิตย์เจอนอตติงแฮมฟอเรสต์ คาเซมิโร่ลงได้ครบถ้วนแล้วนะครับได้ทั้งคาเซได้ทั้งอีเล็กเซนกลับมา คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่า นัดสุดท้ายที่2คนนี้จับคู่กันซึ่งเป็นมิดฟิลด์อันดับ1ของเรานะครับทั้งคาเซมิโร่และอีเล็กเซนเนี่ยคือ28 มกราคมเลยนะครับจนตอนนี้เราจะสงกรานต์แล้วเนี่ยเราขาดคู่นี้ที่จับกันเนี่ยนานมากนะฮะ ก็ถือว่าแมนยูเป๋ไม่เยอะถ้าหากว่าจะฝากความหวังไว้กับคนใดคนหนึ่ง นะครับนี่ก็ถือว่าอาจได้กลับมาบรูโน่ก็ยังอยู่เพราะฉะนั้นข้างหน้าเนี่ยสูตรมันจัดได้เยอะมาก ทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวแล้วก็พวกวงในเขาบอกว่า ข้างหน้ามัน3คนเนี่ย สับหลับหมุนเวียนได้เลยเหมือนที่เราเคยนำเสนอซึ่งก่อนที่แรชฟอร์ดจะเจ็บนะเจอกับทอฟฟี่สีน้ำเงินนะผมก็ชอบนะไอ้สูตรที่ซานโชมาซิยาลแล้วก็แรชฟอร์ดมาแป๊บเดียวเราได้ประตูที่2เลยเพราะแรชฟอร์ดมาอยู่ทางขวาและก็มีหลายคนอาจจะบอกว่าที่เวกฮอร์สยิงประตูไม่ได้เพราะแรชฟอร์ดเขาไม่ค่อยจ่ายคุณเห็นไหมว่าพอมาซิยาลลงมาแป๊บเดียวเนี่ยมาซิยาลมาสามารถวิ่งช่องให้แรชฟอร์ดจ่ายได้อะ นักเตะแบบนี้นะครับต้องเล่าให้ฟังว่าบางทีมันไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าเราเห็นแล้วเขาจ่ายเลยนะครับคุณลองไปดูเลโอเนลเมสซี่เล่นบอลครับ เมสซี่นี่นะเพื่อนร่วมทีมเหนื่อยมากในการต้องหาช่องให้แกนะครับเพราะเขาจะเป็นคนถ้าหาเราได้บอลนักเตะธรรมดานะครับสมมติผมได้บอล ไอเสื้อพวกนี้เป็นเพื่อนผมผมได้บอลปุ๊บคนธรรมดาก็คือก็จะส่งให้เพื่อนใช่ไหมเพื่อนก็จะส่งให้ตัวนี้ต่อส่งต่อไปอย่างเงี้ยง่ายๆแต่เลโอเนลเมสซี่นะครับพวกนักเตะระดับโลกนะครับพวกนี้มันสมมติว่ามันเห็นอย่างนี้ฮะมันมองทะลุช่องไปถึงนู่นแล้วฮะ ถ้าวิ่งช่องไม่ดีมันไม่จ่ายครับมันม้วนกลับมาครับ เช่นเดียวกันครับมาอย่างมาคาแรชฟอร์ดเนี่ยฮะมาซิยาล แรชฟอร์ดอยู่นี่มาซิยาลวิ่งไปตรงนี้ใช่ไหม เขารู้ดีว่าพอวิ่งไปเสร็จพอหมุนกลับมาเขาก็จะจ่ายแสดงว่าเวกฮอร์สเนี่ยยังหาช่องได้ไม่ดีพอเพราะมาซิยาลลงมา เอาจริงเป็นคู่แข่งโดยตรงนะจ่ายตลอดหมายถึงในตำแหน่งเดียวกันนะจ่ายให้มาซิยาลเล่นตลอด นะครับนั่นคือสาเหตุนะครับแต่ตอนนี้อองโตนี่ก็กลับมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสามประสานแดนหน้าถ้าหากสมมติว่ามาคัดหายไม่ทันซ้ายแน่นอนเป็นซานโชอยู่แล้วหน้าเป้ามาซิยาลแล้วก็ทางขวาก็เป็น แอนโทนี <laughs> พี่หมุนของเราก็ลงได้นะครับไม่มีข้อดีฮะ ก็ชมทางฝั่งของบรูโน่ เฟร์นันเดสค่อนข้างเยอะครับโดยเฉพาะซามูเอล ลาเฮิร์สนะครับเล่าให้ฟังแบบ โอ้โห วงในเลยฮะแกบอกว่าบรูโน่เนี่ยนะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดตั้งแต่ย้ายมาอยู่แมนเชสเตอร์ united เลยก็ได้นะครับเพราะ 3 ปีที่เขาเป็นผู้นำให้กับทีมเนี่ยเขาปรับตำแหน่งหลายช็อตมากๆล่าสุดโดนจับลงไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวล่าง ก่อนหน้านี้ไม่เคยดีเลยนะครับเพิ่งมานัดเจอเอเวอร์ตันเนี่ยคือดีมากแล้วกลายเป็น Man of the Match ให้บอลนี่เรียนรู้ไวมากนะเกมรับอาจจะ ไม่ใช่ธรรมชาติจริงๆอ่ะวิ่งไล่แล้วเสียฟาวหลายครั้งแต่ก็พยายามไล่พยายามเสียบพยายามสกัดช่วยกับแม็กโทมิเน่เพราะมันนั้นเป็นหน้ากลางคู่กันซาบิเซอร์เล่นตัวบน นะครับกลายเป็นว่าเล่นดีแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่แรชฟอร์ดออกตัวเขาออกบอลนะครับเขาเหมือนกลายเป็นพอลสโคไปเลยนะครับลัคเฮิร์สเล่าให้ฟังว่า จริงๆที่ออสเตรเลียตอนมากรุงเทพแล้วไปออสเตรเลียนะเขาเคยสัมภาษณ์บรูโน่ไปแล้วว่าถ้าหากเทนฮากจะปรับตำแหน่ง ให้เขาเนี่ยเขามองไงเขาบอกเขายินดีเลยนะครับ เขาพร้อมที่จะเล่นทุกๆตำแหน่งนะครับทำให้ฤดูกาลนี้นะครับบรูโน่โดนจับไปเล่นทางขวาเนี่ย6ครั้งเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางไปแล้วอีก3ครั้งถ้าเราไม่นับเป็น playmaker ตำแหน่งเบอร์10ของเขาที่เขาถนัดยิงไป10ประตูแอสซิสต์อีก12ลักเฮิร์สบอกนี่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของบรูโน่ เฟร์นันเดสกับแมนเชสเตอร์ united แล้วนะครับเพราะประสบการณ์มากขึ้นความโวยวายอะไรก็ลดลงวุฒิภาวะ ก็กำลังที่จะไต่กราฟขึ้นไปนะครับไม่เพียงเท่านี้ครับลักเฮิร์สยังเล่าให้ฟังว่าบรูโน่เนี่ยเป็นคนที่ทุกคนรักไม่ว่าจะเป็นแฟนฟุตบอลรวมถึงตัวของนักข่าวเองแกเล่าให้ฟังเลยนะครับว่าในเกมรอบชิงคาราบาวลีกครับที่นักข่าวไปรอสัมภาษณ์นักเตะซึ่งนักเตะมันกำลังอยู่ในอารมณ์อยากเฮ อยากจะ ฉลองกับเพื่อน นะครับ เขาบอกว่าเขาอ่ะนัดนักฟุตบอลคนหนึ่งของแมนยูเอาไว้เขาไม่ได้บอกเป็นใครนะครับ เสร็จแล้วนักบอลคนนั้นอ่ะไม่มาสักทีหนึ่งครับซึ่งบรูโน่เดินมาหา แล้วก็จับมือ say hi hello ทุกคนที่เป็นนักข่าว นะครับในขณะที่คนที่นัดน่ะ เดินหนีเข้าไปครับ ignore ฮะผมแนะนำภาษาอังกฤษคำนี้ ignore I G N O R E D ignore คือแบบเมินนัดกันแล้วว่าเดี๋ยวหลังเกมจะมาให้สัมภาษณ์กันซึ่งจริงๆแล้วถ้าหากมีการ แนะ appointment กันแล้วเนี่ยคุณไม่ควรที่จะเนียนตีเนียนไม่ให้สัมภาษณ์นะฮะเป็นการกระทำที่ถือไม่ให้เกียรติกันนะครับนักฟุตบอลดังได้ก็เพราะสื่อมวลชน ลักเฮิร์สเล่าให้ฟังว่านัดนักบอลคนนี้แล้วนะมันเดินหนีไปเฉยเลย เพราะว่าขี้เกียจสัมภาษณ์ในขณะที่บรูโน่ไม่ได้นัดพอจับมือคุยกันแล้ว say hi กันแล้วบอกขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมบรูโน่บอกนั่งเลยให้สัมภาษณ์ครับ นี่คือความยอดเยี่ยมแล้วเอาจริงๆครับมันได้กับตัวเองด้วยนะครับเพราะนักข่าวก็จะเขียนเชียร์เพราะถือเป็นหนึ่งในคนที่แบบ คุยง่าย อัธยาศัยดีนี่เป็นหนึ่งจุดที่ซามูเอล ลักเฮิร์สพ่อผีเล่าให้ฟังว่าโอ้โหทุกคนเนี่ยคือ รักบรูโน่ เฟร์นันเดสมากๆเลยนะครับอีกหนึ่งจุดที่เขาบอกว่าเดี๋ยวลองดูนะ การที่คาเซมิโร่กับอีริเซนกลับมาแล้วเนี่ยอาจจะไม่ต้องให้ทางฝั่งของบรูโน่ลงมาข้างล่างและไม่ได้เล่นตัวล่างแล้วเพราะว่าถ้า2คนนี้ฟิตยังไงก็ได้ลงตัวจริงอยู่แล้วแล้วบรูโน่ไปเล่นเบอร์10ณตอนนี้เขามองกันว่าคนที่จะเดือดร้อนมากที่สุดไม่ใช่ซานโชแล้วนะครับคือเวคฮอร์สครับเพราะสื่อมวลชนมองว่าในตำแหน่งหมายเลข10ที่เวคฮอร์สต้องเล่นแล้วแรชฟอร์ดเป็นหน้าเป้าก่อนนะนี่ฮะ <laughs> ทางฝั่งของ เวคฮอร์สนี่ไม่ใช่หน้าเป้านะครับณตอนนี้นับว่าเป็นหน้าต่ำนะครับตำแหน่งเนี้ยมันดันมีคนเล่นได้เยอะมากก็คือก่อนหน้านี้เป็นเฟร์นันเดสใช่ไหมครับและก็ซาบิเซอร์ก็เล่นได้ล่าสุดซานโชเล่นได้อีก3คนครับในการเล่นเป็น playmaker หมายเลข10เพราะฉะนั้นคนที่จะเดือดร้อนณตอนนี้คือ ทางวาวเวคอร์แล้วนะครับมีเห็นถึงขนาดว่ามี ลงสนามในนัดเจอเอเวอร์ตันแล้วมีเสียงบางเสียงในสแตนโห่เขาด้วยนะครับอันนี้ก็คือเล่าให้ฟังกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแผนของแมน united ถ้าหากไม่มีทางฝั่งของมาร์คัส แรชฟอร์ดก็จะใช้ซานโช มาซิยาลและอันโทนีในการเจอกับเซบีย่าส่วนบรูโน่น่าจะเล่นตำแหน่งเดิมถ้าอีเล็กเซนฟิต 100% จะมาจับคู่กับคาเซเมโร่ทันทีนะครับทีนี้ไปที่แม็กไกวกันนิดหนึ่งครับ แฮร์รี่แม็กไกวนะฮะ เขาให้สัมภาษณ์ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับคือแกก็บอกว่าณตอนนี้ผมคงไม่มานั่งโกหกคุณหรอกนะว่าผม happy ดีกับการไม่ได้ลงสนามเพราะผมเองก็อยากจะลงเล่นทุกๆเกมเหมือนกับที่ผมทำมาตลอด8ปีแต่ว่าทำไงได้นะครับตอนนี้เรามีเซนเตอร์แบ็กที่ติดทีมชาติเป็นตัวหลักของทีมชาติถึง4
Tough game.
คน
Sorry about the game. I
ก็คือลิซาน โดอาร์เจนตินา
probably
วารานโอเคเลิกเล่นกับฝรั่งเศส
expected a better performance.
แล้ว
It's always nice to get
ลินเดเลฟก็เป็นตัวหลักของสวีเดนนะครับผม
out.
เองเล่นให้กับ
We come back and a great win on Sunday,
อังกฤษ ผมว่ามองว่าตัวผมเองพัฒนาขึ้น
a little bit of celebration last night.
หลังจากที่ผิด พลาดในปีที่ แล้วไป
It was about
ผมไปเล่นบอลโลกมา ผมเล่นให้กับแมน united ผมก็คือตั้งใจ
done we go
ทำเต็มที่แม้ว่าบางทีผมอาจจะไม่ได้ลงสนามแต่ผมก็พร้อมช่วยทีมจะให้ผมบอกว่าผม
honestly,
happy มากกับการที่ผมเป็นตัว สำรองมันก็ไม่ใช่มันก็จะ
really proud of
พูดโกหกไป
myself, looking back behind
นะครับทีนี้เรามานั่งคุยกันว่า
the play,
อย่างเกมล่าสุดเนี่ย
then was sucking that goal in, and
มันก็เล่นดีจริงนะ
amazing second goal.
คนก็ชมนะครับว่าแม็กไกวเล่นดีแต่ว่าโอเคเราเข้าใจเขายังไม่เจอกองหน้าความเร็วสูงนั่นคือปัญหาของเขา แต่สิ่งที่เขาเป็นจุดเด่นมากกว่าวาราน1 2จุดนะ2จุดเลยที่เขาเด่นกว่าวารานนะ1คือเขาเล่นได้ต่อเนื่อง ถูกไหมครับวารานนี่คุณไม่ต้องไปพูดเลยนะว่าเล่นวันเสาร์เสร็จคุณจะไปเล่นวันพุธเขาเล่นไม่ไหวแน่นอนคือไอ้2นัดต่อ1สัปดาห์นี่ลืมไม่ได้เลยว่าวารานจะเล่นได้ไหมถึงขนาดว่าเล่นเสาร์เนี้ยแล้วเสาร์หน้าเตะไหวไหมก่อน อย่าแบบเตะ3วันแล้ววันพุธจะเล่นได้ไหมไม่มีทางเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือข้อที่ได้เปรียบแม็กไกวถ้าเขามองออกนะครับคือเขาเป็นคนเล่นได้ต่อเนื่องกว่า แม็กไกวไม่ซีเรียสร่างกายมันพร้อมมากเล่นพฤหัสบดีวันอาทิตย์ก็เตะได้วันพุธหน้ามันก็เตะไหว เพราะว่าอาการบาดเจ็บเขาเต็มที่นะปีละครั้งแต่ว่าเวลาเจ็บเจ็บนานนะเจ็บแบบข้อเท้าหักไอ้ข้อเท้าแตกอะไรแบบเนี้ยอีกหนึ่งจุดที่เขาเด่นกว่าวารานนอกเหนือจากเขาเล่นได้ต่อเนื่องก็คือ ผมว่าลูกเปิดครับอย่างวารานเนี่ยเขาเป็นนักฟุตบอลที่ safety first เล่นบอลเข้าใจง่ายเห็นแล้วจ่ายหน้าที่เขาคือป้องกันแต่แม็กไกววันนั้นเนี่ยคือชัดเจนมากนะครับว่าลิซานโดได้บอลคือ cross ไปทางขวาให้อันโทนี่ แม็กไกวได้บอลก็คือ cross ไปทางซ้ายให้แรชฟอร์ดหรือซานโช เป็น2จุดที่เขาเหนือวารานทีเนี้ย ถ้าหากแมนยูซัมเมอร์เนี้ยที่จะถึงเราต้องไปโฟกัสกับการซื้อ striker แทนมาซิยาลแทนโรนัลโดแทนไวท์ฮอร์ส โฟกัสของปีศาจแดงนั้นน่ะมันจะไปอยู่ที่กองหน้าถูกไหมครับอ่ะโฟกัสที่2อาจจะเป็นมิดฟิลด์ที่อาจจะเอามาเสริมถ้าหากเราไม่เซ็นทั้งซาบิเซอร์แล้วไม่เซ็นทั้งเวกฮอร์สเอามาเสริมเพราะคาเซมิโร่กับอิลิกเซน30 31 แล้วนั่นคือโฟกัสที่2ทีเนี้ยฮะถ้าหากเราจะต้อง โอ้โห มีสมาธิในการเสริมทัพทั้ง 3 ตำแหน่งตัวหลักเลยเนี่ยในมุมมองผมว่ามันมากเกินไปนะครับ คุณลองคิดดูว่าซัมเมอร์นั้นนะถ้าเราจะต้องซื้อ main player ทั้งกองหลังกองกลางและกองหน้าเนี่ยโอ้โหเราหลุดแน่นอนครับความหมายของผมคือถ้าหากแม็กควายมันโอเคนะกับการที่เล่นสลับตำแหน่งแบบเนี้ย กับวารานกับลิซันโดแบบเนี้ยเรายังคงควรเอาเขาไว้ไหมนี่คือเรียกว่าต่อในการตัดสินใจของตัวนักเตะเองด้วยนะครับว่าไม่มีการการันตีอะไรว่าคุณจะได้ลงเล่น 20-30 เกมนะครับตามสภาพเลยครับถ้าวารานกับลิซันโดพร้อมคุณคือสำรองนะในมุมมองถ้าหากนักเตะมันยอมเนี่ยคุณเอาไหมแม็กควายอยู่ต่อฤดูกาลหน้าเพราะไม่งั้นเราขายไปเสร็จเนี่ยสมมุติว่าไอ้วารานเจ็บไปเนี่ยใครแทนครับลินเดเลฟพอไหมอันนี้ต้องแบบนั่งหาคำตอบกันนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ขายแม็กควายเท่ากับว่าเซนเตอร์เราไม่ต้องซื้อ เราก็มีเวลาในการไปโฟกัสเอากองหน้าตัวเป้าเพราะล่าสุดณตอนนี้เนี่ยสเปอร์ดูสถานการณ์ไม่ค่อยดีเรื่องการเงินนะครับเพราะว่าสร้างสนามไปเงินต้องการด่วนแต่ผมยังไม่ค่อยเชื่อว่าบาเยิร์นมิวนิกก็มีตังค์เช่นเดียวกันในการถ้าจะเสริมแค่80ล้านปอนด์นะครับเพราะฉะนั้นคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับว่าถ้าแม็กควายอารมณ์แบบนี้คุณโอเคไหมกับฤดูกาลหน้าให้เขาอยู่ต่อคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับประมาณนี้นะฮะช่วงสุดท้ายวันนี้เราปล่อยเสื้อตัวนี้เพื่อฉลองสงกรานต์นะครับใครที่ยังไม่มีของฝากให้กับญาตินะฮะวันนี้ผมแนะนำคุณเลยนะครับซื้อเสื้อตัวนี้ครับเพราะว่าได้มาในราคาที่แบบแทบจะไม่มีกำไรใดๆทั้งสิ้นได้มาตัวละ 1,200 ผมปล่อยตัวละ 1,550 เพื่อฉลองสงกรานต์ให้กับทุกๆท่านเลย นะครับเอาอย่างนี้ฮะก็คือคุณสามารถที่จะบอกน้องผมนะฮะแล้วก็ส่งไปที่ต่างจังหวัดได้เลยนะครับเผื่อใครแบบจะเดินทางแล้วกรุงเทพอาจจะเป็นห้องอพาร์ตเมนต์เป็นคอนโดแล้วไม่มีคนอยู่ นะครับเพราะว่าจะกลับนครศรีธรรมราชจะกลับชัยภูมิจะกลับขอนแก่นอะไรแบบเนี้ยนะครับก็สั่งเสื้อตัวนี้แล้วไปส่งที่ ภูมิลำเนาเดิมของคุณได้เลยหรือสั่งให้ญาติหรือสั่งให้พ่อให้แม่ก็ได้ครับสั่งเสื้อตัวนี้สมมติคุณพ่อคุณอยู่ยะลาคุณก็ บอกน้องไปเลยว่าอ่ะฉลองสงกรานต์อะไรแบบนี้นะฮะลองดูจากภาพนี้ครับเราตอนนี้เราเป็นฮับแล้วนะฮะในการสร้างความสุขให้แฟนบอลปีศาจแดงครับมีท่านหนึ่งครับบอกว่าจะส่งของไปฉลองวันแต่งงานให้กับเพื่อนที่เป็นแฟนแมนยูฮะน้องผมนี่ก็วาดรูปนะครับมีน้องเอ๋ยน้องโบน้องมินนะฮะวาดรูป เป็นแบบฉลองวันแต่งงานอันนี้คือน้องผมทำเองนะครับแล้วก็ไปซื้อซองสีชมพูให้นะฮะเพราะเราคือครอบครัวเดียวกันนะครับใครอยากได้เสื้อตัวนี้นะฮะสั่งน้องผมมาได้เลยที่ Line Official Account ตรงนี้นะครับย้ำนะครับว่ามี3ไซส์นะฮะตรงนี้เลย นะครับนี่ฮะ เอาไปได้เลยนะครับฉลองวันสงกรานต์นะครับวันนี้แทบจะปล่อยในราคาทุนเลยนะครับ 1,550 บาทนะครับมีไซส์วันนี้ผมใส่ S ยุโรปอยู่ก็คือ M ไทยนะฮะแล้วก็มีไซส์ M ยุโรปหรือว่า L เอเชียและก็มี L ยุโรปหรือว่า XL ไทยอีก6ตัวอยากได้ไซส์ไหนไลน์หาน้องผมได้เลยนะครับประมาณนี้ พรุ่งนี้ว่ากันนะครับในช่วงสงกรานต์ใคร ไป ที่บ้านเจอญาติพี่น้องแนะนำช่องป๊อป วีระพลอย่าลืมนะครับกด subscribe เอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเวลาคลิปใหม่มาช่วงที่สมมติเรามีวันหยุดไปเนี่ยเราอาจจะตามคลิปใหม่ไม่ทันนะครับมันจะได้แจ้งเตือนไอ้กดกระดิ่งมันดีตรงนี้ครับไม่ได้กดเฉยๆไงคือมันแจ้งเข้ามาในโทรศัพท์เราว่ามีคลิปใหม่มาแล้วนั่นเองบ๊ายบาย